สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักสิบล่าง ประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ อ่า คลิปนี้มาดูสูตรหลักสิบล่างในชุดมาตรฐานนะคะ อาจารย์ไม่มีเวลาคำนวณนะคะท่านผู้ชมเพิ่งจะคำนวณให้เสร็จสดสดสดร้อนๆเลยนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมดเจ็ดสูตรนะคะ ที่อาจารย์คัดเลือกมาให้นะคะ เราจะเริ่มแต่ทั้งทั้งหมดเจ็ดสูตรนี้จะเป็นสูตรเก่าทั้งสิ้นเลยนะคะ ไม่มีสูตรไหนที่เราคำนวณมาให้ใหม่ตามนี้เลยเนาะ ก็คือแนวทางของชุดมาตรฐานนะคะ ชุดนี้ก็มีความสำคัญนะคะ หากมันไม่ตรงกับหลักสิบล่างที่เราเคยทำมาได้ เราก็ต้องเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ เพื่อให้เอ่อครอบคลุมนะคะ ทุกๆสูตรที่มันน่าจะเข้านะคะ มาเริ่มดูสูตรที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือสิบล่างนะคะ สูตรพิสดารเนาะ สูตรแรกนะคะ ที่อาจารย์นำเสนอให้ทุกงวดเลยนะคะ ก็คือแนวทางของพิสดาร พิสดารนี้เอามาจากเล่ม เก้าสิบเก้า นะคะ จะเป็นสูตรที่หนึ่ง ตามนี้เลยเนาะ เดี๋ยวอาจารย์จะสไลด์ให้ชมนะคะ โอเค เราจะเริ่มนะคะ ตั้งแต่งวดแรก อันนี้จะเป็นหลักสิบล่างพิสดารนะคะ ระยะยาว ก็ถ้าเข้า ถ้าเดินต่อก็โอเค ถ้าหลุดก็ต้องว่ากันใหม่งวดหน้านะคะ เพราะว่าตามจริงแล้วอาจารย์ก็ตามสูตรนี้อยู่ด้วยนะคะ หากสูตรนี้นะคะ หรือว่ามาตรฐานได้เลขอะไร เราจะจับไปใช้ด้วยนะคะ ณ เวลานี้ก็ได้หลักสิบล่างอยู่แค่ตัวเดียวนะคะ จะชนกับสูตรเหล่านี้หรือไม่นะคะ ตามนี้เลย ตั้งแต่งวดที่ออก ห้าแปด นะคะ ดูด้านหน้านะจะมีสีส้มเป็นแนวทางของหลักสิบทุกงวดนะคะ อาจารย์ก็สไลด์ไปให้นะคะ ชมนะ จนถึงกระทั่งงวดที่ออก หกหนึ่ง นี่เลย หกหนึ่ง นี่ก็ระยะทั้งหมด ยี่สิบหก งวดนะคะ ตัวข้างหลังนี่ส่วนใหญ่โดยทั่วไปจะไม่เดินนะคะ ไม่เดิน เดี๋ยวอาจารย์ขอมาเปิดหน้าที่สอง เอ่อ ใช้จน ใช้จนสมุดเปื่อยแล้วนะคะ เล่มนี้ ต้องค่อยๆเปิดนะคะ ท่านผู้ชมจะขาดอยู่แล้วนะ เปิดทุกงวดเลยเนาะ นี่ค่ะ แล้วงวดที่ยี่สิบเจ็ดนะเนี่ยออกมาที่ศูนย์เก้านะคะมีหลักสิบที่เป็นเลขศูนย์เข้าติดติดมาจนถึงงวดที่ออกหนึ่งเจ็ดนะคะนี่หลายงวดอยู่นะสามสิบสามงวดงวดที่สามสิบสี่นะคะหลุดเป็นงวดแรก งวดที่ออกหกศูนย์ มาเอ่อเลขเลขศูนย์นะหลักหน่วยนะแต่ว่าหลักสิบไม่มีนะคะตรง ตัวที่มาสามตัวนี้จะอยู่ตรงเลขตัวกลางนี่เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นงวดที่สามสิบห้าก็จะกลับมาเดินตามปกตินะคะแนวทางของที่เป็นสีส้มๆนี่ก็จะมีเครื่องหมายถูกทุกงวดเลยนะคะ จนกระทั่งถึงงวดที่แล้วสูตรนี้ก็เข้าอยู่นะคะนี่เลยนี่ค่ะ อาจารย์ลองคำนวณมาเรียบร้อยแล้วนะคะหลักสิบนะคะที่เดินดีๆก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนี่ก็คือ หก เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม เก้านะคะหก เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม เก้าเลขที่จะไม่มีในหลักสิบของ สูตรพิสดารนี่ก็จะเป็นงวดที่สี่สิบหกแล้วนะคะตรงนี้ สี่สิบหกงวดหลุดหนึ่งงวดนะนะคะ สอง สี่ ห้านะคะจะไม่เดินอาจารย์ก็คัดลอกมาให้นะคะตามนี้เลย ตรงนี้นะคะ สอง สี่ ห้าไอ้สีเหลืองๆนี่เนาะจะไม่เดินนะคะ จะโนนะสอง สี่ ห้าไอ้เลขที่ น่าสนใจก็ตรงนี้เลยหก เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม เก้า ต่อไปดูสูตรที่สองนะคะ สูตรที่สองจะเป็นเล่มที่แปดสิบเก้าระยะทางการเดินทั้งหมดยี่สิบหกงวดนะคะสูตรนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรที่เดินค่อนข้างดีนะคะตามนี้เลย อ่าเป็นสูตรนับเรียงตัวนะคะตั้งตั้งแต่งวดที่ออกหกสามไล่มานะคะ จนถึงสามสิบสองนี่ก็ อันนี้น่าจะเป็นงวดที่หนึ่งนะคะแล้วก็ถึงตรงนี้ก็ยี่สิบห้า หน้านี้ก็คือยี่สิบห้างวดรวดนะคะท่านผู้ชมก็จะเดินดีนะจนถึงงวดที่ออกสามสองเลย อันนี้มันสุดสมุดแล้วนะคะก็มาขึ้น ขึ้นหน้าใหม่นะ ยี่สิบห้างวดรวดนะงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่ยี่สิบหก คำนวณมาได้ตามนี้เลยนะคะ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามจะจะไม่เดินนะคะสี่ ห้า หกนะคะ อาจารย์จะมาเขียนให้นะ คือตรงนี้เนาะ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามไม่มีสี่ ห้า หก ซ้ำสี่ ห้าแล้วก็สอง หก สี่ ห้า สอง สี่ ห้าแล้วก็หกนะจะไม่มีในหลักสิบเนาะ ของสองสูตรนี้นะ ถ้ามันมีในนี้ก็แสดงว่าสูตรหลุดนะคะแต่ถ้ามันไม่มีก็แสดงว่าสูตรเดินต่อแบบนี้เลยอันนี้คือสองสูตร ขยับขึ้นไปเป็นสูตรที่สาม สูตรที่สามจะเป็นสูตรนะคะหลักสิบล่างยอดนิยมนะคะสำหรับสูตรนี้ก็สามสิบสี่งวดรวดเลยเดี๋ยวอาจารย์จะสไลด์ให้ชมนะสามสิบสี่งวดรวด ก็ตามนี้เลยนะ ตั้งแต่งวดที่ออกหนึ่งหกหกสองนะคะ สูตรนี้เราก็ใช้ทุกทุกเอ่อประจำทุกงวดเนี่ยอาจารย์จะบันทึกไว้ สูตรนี้จะบันทึกไว้ทั้งหมด สามสี่ เล่มเลยนะคะเวลานั้นจะได้หาง่ายๆจะมีอยู่หลายเล่มนะคะก็เขียนไว้เนาะ กลัวสูตรหายค่ะท่านผู้ชมก็เลยเขียนไว้หลายที่หน่อยอันนี้ก็ถึงยี่สิบห้า จะมีทั้งหมดสามเล่มไอ้สูตรเนี้ยนะอาจารย์เขียนไว้ก็คือแปดเก้านะคะเนี่ยยังเดินอยู่ยี่สิบห้างวดรวดเดี๋ยวเปิดหน้าใหม่นะคะ เป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดไล่มา ตามนี้เลย นี่ค่ะ งวดที่ออกสองหนึ่งเลขสองนะสี่หกเลขสี่สองแปดเลขสอง เก้าสี่เลขเก้านะคะแล้วก็สามเจ็ดเลขสามห้าเก้าเลขห้านะคะแล้วก็ ศูนย์ศูนย์สามแล้วก็สามสองตามนี้เลยงวดนี้ก็ เขียนมาให้เรียบร้อยแล้วนะก็คือสองสี่ห้าหกสามเก้านะคะท่านผู้ชม เป็นสูตรที่สามนะ ถ้าสูตรไหนเดินแล้วก็มาตามต่อเนาะอันนี้อาจารย์ก็คัดเลือกมาให้พอสมควรนะคะ ทีนี้เรามาดูสูตรสิบล่างนะคะ สูตร ดี เจ เก้า นะคะสูตรนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรที่เดินดีนะคะท่านผู้ชมจะมีทั้งหมดหกตัวนะคะหกตัว นะก็คือตัวที่หนึ่ง สาม สี่ ห้าแล้วก็เจ็ด สอง แปดนะคะใช้ตัวนี้นะคะเพราะว่าช่องนี้นะคะมันไม่เดินนะคะอาจารย์ก็ลองไล่มาแล้วก็มาบวกเลขตัวแทนแล้วก็มาบวกกับหกคงที่ตัวตรงนี้นะที่อาจารย์บอกไปว่ามันยังไม่เดินนะคะตรงนี้นะเราก็ดูตรงนี้ตั้งแต่เจ็ดเก้า เจ็ดแปดไล่มานะคะระยะทางการเดินก็สิบแปดงวดรวดเลยนะคะ สิบแปดงวดรวดนะมีงวดที่ออกแปดเก้าเนี่ยนะคะหลุดไปหนึ่งงวดนะหลุดหนึ่งงวดอาจารย์จะไม่ปรับสูตรนะคะเอาเหมือนเดิมเลย เอาแค่แบบนี้แหละหลุดก็คือหลุดนะสูตรมันก็ต้องมีเข้ามีหลุดนะคะท่านผู้ชม เนี่ยหลุดแค่งวดเดียวนะคะ เพราะมันมันมันมาที่เลขเก้าตัวนี้เนี่ยมันไม่มีหลักสิบนะคะ แล้วพองวดที่ออกสองหนึ่งก็กลับมาเดินนะ สองหนึ่งนะคะสี่หก สองแปดเก้าสี่สามเจ็ด ห้าเก้านะคะแล้วก็ศูนย์ศูนย์สามสองนะคะ ตรงนี้เลยแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองเจ็ดนะแล้วก็สามนี่ตัวหนึ่งนะคะแต่หลังจากที่หลุดนะตรงนี้ก็จะยังไม่มาเหมือนกันแต่เราก็ต้องทำไว้เพราะมันจะเป็นทั้งหมดหกตัวนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเลขหนึ่งนี้ไม่เอานะคะแถวนี้ไม่เดินเลยนะ ก็คือหกตัวแปดเก้าศูนย์สองเจ็ดสามนะคะแปดเก้าศูนย์สองเจ็ดสามโอเค เก็บไปก่อนนะ ก็คือสูตรนี้ แปดเก้าศูนย์สองเจ็ดสาม ต่อไปนะเล่มที่หกสิบนะคะ เป็นสูตรที่ห้า สูตรนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรที่เดินดีนะคะเป็นสูตรระยะยาว สูตรนี้อาจารย์บอกเลยว่ายากนะคะใช้วิธีการคำนวณถึงสองไม้บรรทัดด้วยกัน หาตัวเลขมาได้ดังต่อไปนี้ตั้งแต่งวดที่ออกหก สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ดนี่ไล่มาเลยนะ หน้านี้ทั้งหน้าจะไม่หลุดเลยนะคะนี่จนกระทั่งถึง สอง หนึ่งนี่ค่ะยี่สิบห้างวดรวดเปิดหน้าใหม่ อ่าตอนนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะ สี่ หก สอง แปด เก้า สี่ สาม เจ็ด ห้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม สองล็อกเดียวล็อกเดียวกันนะคะสี่ ห้า หก เก้า ศูนย์ สามนะคะสี่ ห้า หก เก้า ศูนย์ สามตามนี้ อาจารย์ก็เขียนมาให้ตรงนี้นะ สี่ ห้า หก เก้า ศูนย์ สามนี่ค่ะ ต่อไปนะสูตรที่หก สูตรที่หก ก็ตามนี้เลยเนาะ ตั้งแต่งวดที่ออกหกสามนะคะ ไล่มาจนกระทั่งถึง งวดปัจจุบันนี้เลยเนาะ ศูนย์ ศูนย์ สาม สองนะคะอันนี้หมดสมุดแล้วมาขึ้นหน้าใหม่นะคะ ดูตรงตัวดินสอนี่ก็ได้เพราะยังไม่มีเพื่อนอาจารย์ก็คำนวณไว้ให้ตรงนี้ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หกแต่ก็ไปขึ้นหน้าใหม่ให้แล้วนะคะเก้า เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หกพอดีว่ามันไม่มีทางด้วยนะทางทางเลขไม่มีนะคะมาขึ้นหน้าใหม่ไว้ตรงนี้นะคะ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หกนะคะแบบนี้เลย หกตัวนี้นะคะท่านผู้ชมเดินดีนะยังไม่หลุดเช่นกัน เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หกนะ แล้วมาดูสูตรสุดท้ายนะคะ สูตรนี้เลยสูตรที่เจ็ด สูตรที่เจ็ด อันนี้จะเป็นแนวทาง ของ เอ่อ เอ่อเล่มหกสิบสองเนาะหกสิบสอง อ่าสูตรนี้นะคะ ระยะทางการเดินทั้งหมดเออก็ สิบ สิบแปดงวดนี้นะคะนี่ ตั้งแต่งวดที่ออกศูนย์เก้านะคะศูนย์เก้ามาเลย สี่สามนี่ค่ะไล่มานะคะ อ่า ตอนแรกก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือตอนหลังก็มาฝั่งขวามือบ้างนะ ซ้ายมือบ้างจะอยู่ เลดเลดตามสี่ตัวนี้นะคะก็ศูนย์ห้าเจ็ดเก้านี่นะคะ ก็ตามนี้เลยถ้าเดินต่อนะ หกแปดศูนย์ห้าเจ็ดเก้านะคะหกแปดศูนย์ห้าเจ็ดเก้า นี่ หกแปดศูนย์ห้าเจ็ดเก้า อ้าว ล้วนแล้วแต่เป็นสูตรที่ค่อนข้างเดินดีทั้งสิ้นเลยนะคะท่านผู้ชม เราก็ไม่ทราบว่างวดนี้จะเดินอยู่ที่สูตรไหนนะ อาจารย์ก็ทำไปตามแนวทางของสูตรที่แบ่งปันให้เนาะ เราเริ่มดูนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะ ดูตรงนี้นิดนึงนะคะ หลักสิบล่างและระยะ ยี่สิบสอง งวดนะ ข้างหลังนี้จะไม่เดินนะคะ ก็คือตรงนี้เลย ศูนย์สี่เนี่ย ที่เป็นสีเหลืองนี้จะไม่มาในแนวทางของหลักสิบเลย อย่างเช่น ไม่มี ศูนย์สี่ ก็ออก หกหนึ่ง นี่นะคะ สองหก ไม่มี ศูนย์เก้า แบบนี้นะคะ เดินดีทุกงวด จนกระทั่งงวดนี้นะคะ งวดที่แล้วก็ หก กับ ศูนย์ นะ เออ ออก สามสอง ยัง ยังเดินอยู่นะคะ งวดนี้โน ศูนย์ กับ สี่ นะคะ หลักสิบจะไม่มี ศูนย์ กับ สี่ นะ อาจารย์มาเขียนไว้ให้ตรงนี้นะคะ ศูนย์สี่ นี่ค่ะ ใครชอบในในแนวทางของมาตรฐานก็ตามที่มาตรฐานนะคะ ตรงนี้ ต่อไปเนาะ จะไม่มีหลักสิบล่างนะคะท่านผู้ชม เลขสามนะคะ งวดนี้ ตรงนี้เลย ตัวสุดท้ายนี่นะ จะไม่เดินนะคะ เลขสามนะ ก็เอาอยู่ทุกงวดเหมือนกันนะ ตัวสุดท้ายนะคะ จะไม่เดินเลยนะ เนี่ย ตัวนี้ก็คือสี่ส่วนก็คือเอาเฉพาะที่ทาสีนี่นะคะ ท้ายสุดนะ จะเป็นตัวไม่มานะคะ คือดับ ดับหลักสิบล่างนะคะ อ่า งวดนี้เลขสามเนาะ อาจารย์เขียนไว้ให้เลขสาม ก็คือตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะนะคะ อ่า ถ้าเกิด ถ้าเกิดเราทำแล้วมันได้เป็นตัวเด่น ถ้าดับชนเด่นเราก็เลือกเด่นนะคะ ก็อยู่ที่ท่านผู้ชมนะ เนี่ย หกนี่ค่ะ อยู่ตรงนี้นะ เนี่ย สามอยู่ตรงนี้ ศูนย์อยู่นี่นะคะ ตัวเหล่านี้ก็จะเป็นแค่สำรองไปนะคะ ถ้าเราคำนวณมาได้ก็มี สาม หก แล้วก็ศูนย์นี่ค่ะ แค่นี้นะ แล้วก็ติ๊กไว้ก่อน คราวนี้เรามาเช็คตัวเด่นกัน ตัวไหนจะมาเอ่ยสำหรับงวดนี้นะ ตัวแรกเลยเลขหนึ่ง หนึ่ง สอง สามฮะ เลขหนึ่งมีทั้งหมดสามสูตร เลขสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่สูตร เลขสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าสูตร เลขสี่ หนึ่ง สอง เลขสี่ สองสูตร เลขห้า หนึ่ง สอง สาม สี่นะ เลขห้ามีอยู่สี่สูตร อ่ะ เลขหก หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกมีห้า เลขเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดมีสี่ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดมีห้าสูตร แล้วก็ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด เก้ามีเจ็ดสูตร โอ้เลขเก้ามีเต็มพิกัดเลยนะ ครบทุกสูตรเลยนะคะ มีเลขเก้า เลขศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์มีอยู่ห้าสูตรค่ะท่านผู้ชม สำหรับงวดนี้นะคะสิบล่างเนาะเราคำนวณมาได้ในในแนวทางของเลขคู่ แต่ตัวเลขที่มากที่สุดในนี้นะคะ ก็จะเป็นเลขเก้าเนาะเลขเก้าจะเป็นเลขคี่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเลือกไว้ด้วยเนาะเพราะว่าคู่คี่มันแค่ เอ่อสูตรสองสูตร แต่ว่าได้เลขคู่ทั้งสองสูตรเลยนะคะท่านผู้ชม ได้เลขคู่ทั้งสองสูตร เราทำมาก็แนวทางของเลขสองเนาะก็ซึ่งไม่มีอยู่ในพิสดารนี่ด้วยนะคะท่านผู้ชมเลขสองอ่ะ อ่ะ เลขเก้าหรือจะเดินไหมล่ะอาจารย์ก็จะเลือกไว้หลักสิบไว้ให้สามตัวนะคะ ถ้าเผื่อพิสดารมันเคยหลุดครั้งเดียวนะคะหลุดครั้งหนึ่งถ้ามันหลุด งวดนี้มันหลุดอีกก็อาจจะแนวทางของเลขสองตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะสรุปไว้ให้นะคะ สรุปเนาะเราก็จะต้องเลือกของทาง เขาเรียกอะไรคะเนี่ยเอ่อชุดมาตรฐานเนาะก็มีเลขเก้านะ แล้วก็ตัวนี้นะคะขอเป็นเลขแปดนะถ้าเป็นเลขคู่ด้วยนะเลขแปด แล้วก็เลขสอง เลือกไว้แค่นี้พอนะคะสำหรับงวดนี้ แล้วเอาไปจับกับหลักหน่วยเนาะที่ท่านชอบหรือว่าเดี๋ยวอาจารย์จะไปเคลียร์ อีกครั้งหนึ่งนะในแนวทางของหลักหน่วยมาตรฐานอาจารย์ก็ยังไม่ได้วางให้วางให้ชุดพิเศษซึ่งมีด้วยกัน เอ่อพิเศษหนึ่งพิเศษสองนะ เดี๋ยวจะวางไปให้เรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมพยายามทำให้เต็มที่เลยเนาะอยู่ที่ท่านผู้ชมจะเลือกนะคะ ตัวที่ทำได้เยอะที่สุดก็คือเลขเก้านะนี่ค่ะแล้วก็น่าจะเป็นเลขแปดอาจารย์เลือกให้นะคะ เก้า แปดแล้วก็สองเนี่ยอยู่ในแนวทางของหลักสิบขอเลือกสามตัวนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วเอาไปจับกับหลักหน่วยถ้าตัวไหนได้แต้มก็จะเลือกตัวนั้นนะคะเพราะว่าอาจารย์ก็ชอบแนวทางของแต้มระยะยาวยี่สิบห้างวดแล้วยังไม่หลุดเลยนะคะยี่สิบห้างวดใช้สูตรเก่าตลอดนะไม่เคยใช้สูตรใหม่นะคะท่านผู้ชม ถ้าใครเป็น เอฟ ซี ก็จะเข้าใจดีเนาะอ่าเผื่อคู่คี่หลุดนะคะถ้าคู่หลุดเก้าก็มาได้เนาะโดดเด่นกับเพื่อนเลยนะคะ ก็คือเก้า แปดแล้วก็สอง สามตัวนี้นะน่าจะมาในแนวทางของหลักสิบสักตัวหนึ่งเนาะสักตัวหนึ่งนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปอาจารย์ก็จะไปเปรียบเทียบอีกสูตรที่ไม่ได้วางให้ท่าน เอฟ ซี ได้ชมกันแล้วก็ยังไม่ได้คำนวณด้วยนะคะมันจะโดดเด่นที่ตัวไหนก็ตามแต่อาจารย์ก็มั่นใจว่าเก้านะคะแปดแล้วก็สองเนี่ยจะอยู่ในแนวทางของหลักสิบล่างเนาะจากที่ทำมาหลากหลายงวดนะคะบางครั้งก็มาตัวจริงนะบางครั้งก็มาตัวสำรองนะคะอ่าตามนี้เลยเนาะแล้วก็ในแนวทางของเลขสองในสูตรอื่นนะคะที่อาจารย์เลือกไว้ให้พอดีว่าตรงเนี้ยมันมา มันมาชนที่ เอ่อตัวที่ไม่มานะคะตัว double no นี่ของพิสดารนะคะแต่ถ้าเทียบดูจากเจ็ดสูตรนี่นะมันก็มีเลขสองถึงสี่สูตรด้วยกันนะคะก็เขียนไว้ด้วยแล้วกันเนาะเพราะว่าสูตรอื่นๆนะคะที่เราทำมาได้แล้วก็ เอ่อโดยเฉพาะนะคะ หลักสิบล่างนะคะระยะยาว หลักสิบล่างระยะยาวมีด้วยกันทั้งหมดสองสูตร อาจารย์ วางไปให้เนาะ เดี๋ยวนะอาจารย์ดูก่อนว่ามันได้เลขอะไรฮะ สิบล่างนะศูนย์สองสามเจ็ดนะคะท่านผู้ชม ศูนย์สองสามเจ็ดเดี๋ยวอาจารย์เขียนดูซิ ระยะยาวนะสิบล่าง นี่ค่ะศูนย์สองสามแล้วก็เจ็ด งวดที่แล้วเนี่ยเข้านะคะที่ออกสามหนึ่งนะ ตรงนี้ถ้าเรามาเช็คกับตัวที่เราคำนวณมาได้ใช่ไหมถ้าเกิดว่า สองเนี่ยในพิสดารเนี่ยมันเอาอยู่ใช่ไหมสองตัวนี้นะถ้ามันเอาอยู่จริง อ้าวเลขเลขคู่ ก็จะเป็นแนวทางของศูนย์ก็นำมาโดตรงนี้อีกอ่ะสมมตินะศูนย์ก็ สาม อยู่ตรงนี้เจ็ดสามก็มาแล้วนะออกสามสองก็โอกาสมาก็ยากถ้าเป็นเจ็ด เจ็ดก็สี่ตัวนะคะท่านผู้ชมเจ็ดก็สี่ตัวอ้าวใครจะเลือกตัวไหนนะคะในในตรงนี้สิบล่างของ เอ่อระยะยาวนะจับชนกันนะมีสองสูตรนะคะเนี่ยชนกันมาได้ตรงนี้นะ นี่ค่ะตอนแรกอาจารย์ก็เลือกเลขคู่ไว้ที่ศูนย์ สอง สาม เจ็ดเลือกไว้ที่เลขสองมาชนกับพิสดารนี่อีกนะตัวที่ไม่มานะท่านผู้ชมก็จะ เกิดปัญหานะว่าใครจะเลือกตัวไหนนะคะก็อาจารย์ก็ดึงไปไว้ให้ตัวหนึ่งคือเลขสองอาจารย์คิดว่าน่าจะมา มากกว่าที่จะเป็นเลขศูนย์ อ่าในนี้ศูนย์ก็ ไปไปไม่มาตรงนี้อีกนะคะที่ศูนย์กับสี่เมื่อกี้ระยะยาวเช่นกันเนาะที่ไม่เดินเลยนะคะ โอ้เลือกยากนะคะท่านผู้ชม เลือกยากใครจะมาพิจารณาใน มาตรฐานเลยก็ได้นะคะ ลองไปพิจารณาดูนะศูนย์ สอง สาม เจ็ดเนี่ยใครจะเลือกตัวไหนคะ อ่า เลือกตัวไหนดีฮะสามก็มาแล้ว เจ็ดก็อยู่ประมาณเนี่ยสี่สูตร โอ้เลือกยากนะท่านผู้ชมเนาะ ตัดปัญหาไปก็ถ้าคู่ไม่มาก็เลือกเป็นเลขคี่นะ ใครจะฟันเก้าไปเลยก็ได้ใช่ไหม เก้ามันก็จะมีสูตร พิเศษแบบสองตัวอาจารย์จำได้นะมันจะมีแปดกับเก้าที่อาจารย์ลงไปให้แล้วนะคะสองตัวนะสิบล่าง สูตรที่หนึ่งมันจะได้แปดกับเก้า ในแนวทางของหลักสิบนะ แล้วถ้าสูตรที่สองมันก็จะได้เก้ากับศูนย์นะคะ แล้วสองตัวนี้มันก็ชนที่เลขเก้า นี่ จะมาหรือไม่เนาะท่านผู้ชม ที่ทำมาตรงนี้ก็เลขเก้าก็เยอะฮะเก้าก็เยอะกว่าเพื่อนเลยฮะ อันนี้แบบสองตัวก็ชนที่เลขเก้าอันนี้อาจารย์สอนไปแล้วนะคะ สูตรนี้ ใครยังไม่ได้ชมลองเข้าไปชมดูเนาะอยู่ใน อี พี ที่ห้านะคะ อี พี ที่ห้า นี่ค่ะ ตัวนี้เลย เขียนไว้ก่อนเนาะตรงนี้ อี พี นะที่ห้านี่ค่ะ มีหลากหลายวิธีนะที่อาจารย์สอนไปก็ไม่ แบบนี้เลย นี่ค่ะ ถ้าเลขเลขเลขชนนี้ไม่มา ถ้าเป็นเลขคู่ก็เป็นแปด กับศูนย์นะแปดกับศูนย์ก็ไม่มีในสิบล่างระยะยาวนี้อีก คล้ายๆงวดที่แล้วนี่ท่านผู้ชมเนาะเลือกยาก แต่งวดที่แล้วก็ฟันไปแต่ฝั่งทางนี้เอาไปสูตรหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็เอาไปเลขหนึ่งนะส่วนแล้วสุดสุดสุดท้ายเดินที่สูตรนี้นะคะเดินที่สูตรล่างระยะยาวที่ที่อาจารย์ให้ไปสามสองกับห้าสองเดินที่สูตรนี้นะ นี่ลองพิจารณาดูเนาะเนี่ยเก้าก็ไม่มีในนี้ ยุ่งเลยนะคะท่านผู้ชม เลือกเอาเลยสองสามตัวเนาะเอาไปจับ ดวงดีก็ได้นะคะท่านผู้ชมอ่าตามนี้แหละทำให้เต็มที่แล้วนะตอนแรกอาจารย์ก็ฟันตัวนี้ให้แล้วตัวนี้ แนวทางของเลขคู่มีด้วยกันทั้งหมดสองสูตรชนกัน แต่พอทำมาเยอะๆอันนี้ก็เป็นเลขคี่อ้าวเลือกเลยเนาะ อ่ะฝากไว้ให้ให้คิดนะคะมันไม่มีอะไรง่ายหรอกนะตามนี้แหละ เดี๋ยวได้ตัวไหนเด็ดเด็ดเด่นเด่นแล้วเดี๋ยวอาจารย์ก็จะเน้นให้อีกทีหนึ่งแล้วกันลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ